สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้แน่นอนค่ะสถานการณ์บริเวณปราสาทตาเมือนธมเนี่ยก็ระอุอ่าต้องใช้คำนี้เพราะตอนแรกเนี่ยแค่คุกรุ่นเฉยๆนะคะเป็นความคุกรุ่นในอารมณ์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายนี่ถ้าไม่เกิดการปะทะกันไม่รู้ซึ่งก็ไม่รู้จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าทางคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ได้ปะทะ เป็นการยิงฝ่ายเดียวมาจากทางฝั่งนู้นนะคะ ซึ่ง ก็ไม่รู้จะเชื่อใครเหมือนกันคือ รายงานเมื่อเช้าบอกว่าทางกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยิงมาก่อนเราก็ตอบโต้การตอบโต้คือการปะทะนะคะ แต่กัมพูชาก็บอกว่าเป็นทางเรานี่แหละที่เริ่มนะคะ แล้วเขาก็เลยต้องป้องกันตัวเอง แต่ทางเราก็บอกว่าทางนู้นเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในจุดที่มีชุมชนอยู่ นี่หรือเปล่าที่ทำให้คุณภูมิธรรมบอกว่า ยังไม่ถึงขั้นปะทะเป็นการยิงฝ่ายเดียวเราอาจจะไม่กล้ายิงตอบกลับไปหรือไม่เพราะว่าจุดนั้นเป็นที่ชุมชนนะคะแต่ที่แน่ๆหัวข้อของเราก็คือ แสนยานุภาพของกองทัพไทยไล่เขมรเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับนี่ไงครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
แม่ ปะทะหรือไม่ปะทะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยสิคะพี่หมูคะ
ก็บอกว่าปืนลั่น ปืนลั่นปืนนั่นปืนนั่น
อืม
คือ ผมเข้าใจนะที่ผ่านมาว่าอะไร ควรจะเกิดหรือไม่เกิดก็ให้กำลัง <coughs> กำลังใจของเหล่าทัพ โดยเฉพาะผบ.ทบ.ลงไปบัญชาการเองก่อนหน้านี้ก็ผบ.สูงสุดไป และผบ.ทบ.ก็ เมื่อวานก็ หึ่มเลย จัดการแล้วก็ รัฐมนตรี ช่วยกลาโหมก็มอบอำนาจให้ พื้นที่ หน้างานน่ะคือแม่ทัพภาคสองตัดสินใจได้เลยไม่ว่าจะใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กปืนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอความร่วมมือยังกองทัพต่างๆกองทัพอากาศก็ ไปโปรยฝนก็เรียกโปรยฝนก็คือ ไปทำลายเอาเอสบกขึ้นแล้วก็ไป ทำลายฐานทัพ กองพลของ ของเขมรได้ตอนนี้เฉพาะตอนนี้ ได้ไปแล้วหนึ่งฐานทัพ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับมันความ ที่เกิดขึ้นเนี่ย คนไทยเนี่ยคงพอเข้าใจนะ ในช่วงเวลานี้เราไม่มีนายกรัฐมนตรี
อืมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
นะฮะ เราไม่มีนายกรัฐมนตรีตัวจริง และสองและเราก็ยังไม่มีแม่ทัพใหญ่คือรัฐมนตรีกลาโหม
อันนี้ชัดเจนที่ไม่ยอมแต่งตั้ง
ก็ก็ก็เพื่อไว้ การต่อรอง คือหวังในเรื่องของอำนาจ ทางการเมืองมากกว่าการปกป้องอธิปไตย เข้าใจกันนะ
อืม
คือหมายถึงว่าการไม่แต่งตั้ง พอเขาเรียกว่าแม่ทัพใหญ่คือรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเพื่อเอาไว้ต่อรองในการตกลงมาตั้งแต่ดีลลังกาวงหรือดีลที่ดูไบแต่อะไรก็แล้วแต่เอออะไรก็แล้วแต่ก็
อืมลังกาวี
นะเพื่ออำนาจในการต่อรองให้กับอดีต ที่รู้ๆกันอดีตผบ.สูงสุด ซึ่งเป็นที่
เป็นอดีตสว
อดีตสวตอนนี้ก็รออีกไม่กี่วันจะครบตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองคือสวอะไรสองปี
ใช่ค่ะ ใช่ สองปี
เอาละก็ตุลากันยานี่ก็ก็ครบก็ได้มาเป็น
ค่ะ
ชี้ให้เห็นว่า ปัญหาที่มันรุมเร้าในเรื่องอธิปไตยเนี่ย แต่คุณยังไม่ยอมแต่งตั้งแม่ทัพใหญ่ข้าศึก ข้าศึกอยู่ข้างรั้วบ้านแล้วนะ
อืมประชิดแล้ว
ประชิดแล้วนะนะ พูดง่ายๆโจรเข้าบ้านคุณมาหลายรอบแล้วแอบย่องเบามา
อืม
มาดู
อืม
กล้องวงจรปิดอยู่ที่ไหนมีโดรนกี่ตัวนะ
อืม
มีปืนเก็บไว้ตรงไหนมีสร้อยทองไว้ตรงไหนเงินไว้ตู้เซฟอยู่ตรงไหน
อืม
เก็บไว้โจรโจรเนี่ยมันย่องเบามาเข้าในในบ้านในหลายรอบแล้ว
แล้วมาทำร้ายคนในบ้านด้วยเนี่ยขาขาดเลย
นั่นน่ะเขกหัวเขกเขกหัวคนในบ้านแล้วมาตัดนิ้วตัดขาแล้วเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาก็ยามพ่อบ้านอ่ะ
อืม
ซัดไปก่อนแล้ว
ใช่ ๆ ไปเดินตรวจตารอบบ้านซิเป็นยังไง
เออ และทีนี้ไอ้ไอ้แม่ทัพใหญ่นะเขาคือนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้รักษาการเออพูดไปพูดมาหนังสือพิมพ์เขาก็พาดหัวเมื่อกี้ได้ได้คุยกันโอ้ไม่ได้ยิงไม่ได้ปะทะอะไรกันแค่ปืนปืนลั่นอ่ะพูดง่ายๆทำนองว่าปืนลั่น ได้ยินเสียงฝ่ายเดียวปืนลั่นคือไอ้ลักษณะเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเวลาเนี้ย บิ๊กอ้วนเนี่ย <laughs> ที่อยู่ในกลุ่มลายทหารเนี่ย นะฮะเขาระดับผู้นำของเหล่าทัพเนี่ยก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันทางไลน์ในโทรศัพท์บิ๊กอ้วนโดนเด้งดีดออกจากกลุ่มไลน์ทหารแล้ว
โอ้โฮ
ล่าสุดเป็นอย่างนั้นก็คือบิ๊กอ้วนเนี่ย ถูกลบชื่อออกจากกลุ่มไลน์ทหารเรียบร้อยแล้วเพราะว่า นั่นชี้เห็นว่าทหารเขาไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ ฝ่ายการเมืองไทยเนี่ย อะไรมันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
และโดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศหายไปเลยนั่นไงชื่ออะไรอ่ะ
อืม ใช่มาริษ
ชื่ออะไร
เสงี่ยมพงษ์ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
มาริษ เสงี่ยมพงษ์
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ๋อเหรอรัฐมนตรีต่างประเทศต่างประเทศนะ
ใช่ ใช่
อ๋อไม่รู้มัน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 เอาชื่อเอาหน้าไปใส่ชื่อไม่ถูกอ่ะหายไปเลยไม่มีแสดงบทบาทท่าทีที่ที่เกี่ยวกับ มาบูรณาการไม่ว่าจะกองทัพกองทัพนะ แล้วก็ฝ่ายการต่างประเทศนะ
ใช่ค่ะเขาต้อง
ฝ่ายความมั่นคงนะ
ใช่
มันมันต้องมานี่ไม่มีต่างคนต่างไปลอยต้อยเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสองเดือนให้แม่ทัพตัวจริงให้เขาครบวาระกำหนดทุยบ้านเมืองมันรอคนคนเดียวและความมั่นคงนู่น คนแถวนั้น
อืม
สี่ห้าจังหวัดเป็นอย่างน้อยศรีสะเกษสุรินทร์ นะบุรีรัมย์อะไรละแวกนั้นเขาเดือดร้อน
เออ เพราะในระดับรัฐมนตรีกลายเป็นว่ารัฐมนตรีมหาด อ่า รัฐมนตรีกลาโหม
ใช่
ก็ไม่มีเราก็เลยไม่ได้เห็นบทบาทในการแสดงออกมาท่าที
ไม่มี ใช่ ถูกต้อง
หันไปดูรัฐมนตรีต่างประเทศมีก็เหมือนไม่มี ค่าเท่ากันเลย
มีป่ะ
มี
จริงๆแล้วจริงๆเนี่ยน้องแอนมีหรือเปล่า
มี แต่
ไม่ไม่ใช่ยังไม่ตั้ง
แต่เหมือนไม่มี มี
ยังอยู่นะ
อยู่ อยู่
มีหมายถึงอยู่ในตำแหน่ง
ใช่
ไม่ใช่ว่ารอเหมือนกับกลาโหม
<chuckles>
อ๋อยังอยู่นะแล้วมันไปไหนอ่ะ
เรา ใช่ เราเลยได้เห็นแค่ในระดับ อ่า อย่างโฆษกของกองทัพบกออกมาอะไรแบบนี้
เออ เออ แล้วไอ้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 ต่างประเทศ
แล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วมันไปไหนอ่ะไอ้ต่างประเทศอ่ะ หรือมันไปต่างประเทศ
รัฐมนตรีหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
แม่งเสียงงบประมาณ
อืม
กินเบี้ยหลวงกินเงินภาษีประชาชนมึงไม่ ไม่ต้องไปเรียกประชุมคณะทูตไม่ต้องเรียกประชุมทูตทหารไม่ต้องไปเรียกประชุมเสียเวลา
อืม
เชิญทูตทั้งห้าหกประเทศสิบประเทศ ไปเลยสามหมื่นทมเนี่ยก่อนหน้านี้ ให้เขาสถานทูตเขาไปเจ้าที่ทูตมา ไปที่ทาเมืองทมปราสาทไปดูความกลางความกุ้ยของ ใครกันแน่ที่มันยุแยงตะแกงรั่ว
เออ ใช
ไป่ยืนนะครึ่งชั่วโมงก็เห็นแล้วพฤติกรรมพวกนี้มันถอยมันสะทุน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียเวลาในการได้เรียกประชุมทูต ทูตเขาไม่รู้เรื่องเพราะเขาเขาก็ไม่ได้เห็นพื้นที่จริงไม่เห็นหน้างาน ก็ง่ายๆไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศมันต้องทำงานทำหน้าที่อย่างนี้น้องแอน
เออเชิงรุกนะ
เชิงลุกสิเออใช่
ไม่ใช่รอตั้งรับอย่างเดียว
ใช่ใช่น้องแอนพี่ก็เลยถามมันยังอยู่ไหมหรือมันไปนอนอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า
เนี่ย ประกาศหา ตามหาตัวกันอยู่
เออโคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักราชมันโมโหโทษนะครับหยาบคายแต่มันมันเหลืออดเหลือทนจริงๆที่ผ่านมาผมไม่อยากพูดเรื่องนี้มันมันพูดไปเหมือนกับเราไม่รักชาติแต่มึงไม่ทำหน้าที่มันสมน้ำสมเนื้อกินภาษี
อืม
มันมันกัดคันปากมันชื่ออะไรอีกทีดิ
มาริศเสงี่ยมพงษ์
ไอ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 ฤทธิ์ไอไอฤทธิ์มึงมึงไปจัดการทีวะมึงดูมึงมึงมึงไม่ต้องต้องกลัวเก้าอี้หลุด เห็นไหม
อืม
มันอย่างเงี้ยแล้วมึงโอ้โหเหลือเกินนี่ทหารบาดเจ็บสองรอบ
ใช่ค่ะ ขาขาดไปรอบหนึ่ง
อืม
จนขาขาดอีกรอบหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
เราถึงได้มี
ตอนแรกพลทหารตอนหลังนายสิบมั้งเดี๋ยวที่ขาขาดเอ้ยมันไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
มีอะไรก็
อืม
มันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เรา คล้ายๆกับการที่เราจะเสียกรุงกรุงศรีในครั้งแรกอะ
อ๋อ นึกว่าจะเสียปราสาทพระวิหาร
ตอนยุคก่อนนู้นนะ
อืม
มีอะไรต้องไปขออนุญาตก่อนจะยิงปืนใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนางสนมนางกำนันนางในอะไรต่างๆมันจะหูหูหนวกหูวีดไว้กระตู้หู อีนี่มันมันตอนที่ปรับครม.ทำไมมึงไม่แต่งตั้งแม่ทัพใหญ่ให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ใช่ไหม มึงไปนู่นไปเชิญพญาจักรีซึ่งเป็นกบฏไส้ศึก
อืม
ให้มันกุมบังเหียนอยู่บนกำแพงรั้วบนชงบนเชิงเทินค่ายคูประตูขอหอรบมันย้ายไปหมดก็อย่างเงี้ย ผมเลย นึกไม่ออกเอาเถอะบิ๊กเล็กก็ก็ก็ ที่ที่ที่พูดพูดไปก็เห็นใจแกนะ
ค่ะ
ที่เขาพูดว่า หมานำราชสีห์
ราชสีห์
นั่นไม่ใช่หมายถึงบิ๊กเล็ก เขาหมานี่หมายถึงคนที่ใหญ่กว่าบิ๊กเล็กในรัฐบาล
<chuckles>
ที่นำราชสีห์อยู่ในเวลานี้มันมีอะไรลึกๆอยู่น้องแอน
อืม นอกจากนี้นะคะ พามาดูรายงานหน่อย เห็นเขาบอกว่าพี่น้องทหาร อันนี้ อันนี้เป็นทางคุณไพศาลพืชมงคลนะคะ บอกว่าทหารของชาติไม่ทำให้เราผิดหวัง สวนไปแล้วชุดใหญ่ที่ฐานบัญชาการเขมร ซึ่งเป็นฐานที่ฝ่ายทหารของไทยได้หมายหัวไว้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยใช้โดรนลาดตระเวนของกองทัพอากาศเนี่ยนะคะ จับเป้าหมายได้ ทหารเขมรจะเจ็บตายเท่าไหร่ให้เขาแถลงเองครับ ถ้าไม่แถลงเพราะกลัวว่าประชาชนและทหารเขมรจะเสียขวัญ ก็ให้กลืนเลือดต่อไป สะใจชาวสำนักกระบี่เดียวดายไหม
คือคือผมเองนะผมเชื่อในแสนยานุภาพของกองทัพไทย
อืม
เชื่อมาโดยตลอด
ค่ะ
ถึงแม้เวลานี้ เอส บวกจะขึ้นแล้วนะตุ้ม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 
ใช่ยิงแล้วบก.พลน้อย สสนแปดถึงเก้าของกัมพูชาถูกทำลาย
ตอน ตอนนี้นะ กระสุนเนี่ยที่ที่วิถีกระสุนมาลงในหมู่บ้านในในฝั่งไทยโดนชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายไปสองสามร่างเนี่ยนะ
ค่ะ
มันบอกว่าวิถีกระสุนมันควบคุมไม่ได้ควบคุมทิศทางแล้วมึงยิงเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
อืม
แล้วบินโฉบโฉบไปทิ้งบอมใส่ใน บ่อนคาสิโนมันอยู่ติดติดตรงนั้นอ่ะ
อืม
เนี่ย แถวแถวใกล้ๆปอยเปตนะไปใส่มันสักลูกเดี๋ยวก็กระเจิง
ปอยเปตเหรอคะ อืม
เชื่อ ให้แม่ทัพหนึ่งตรงแถวตราดแต่นึงยิงถล่มใส่ฐานทัพมันจะเบ่งที่ อะไรอยู่แถวเกาะกงเกาะกูดตุ้มตุ้มตุ้ม
มัน
สมมุตินะลืมลืม <laughs> วิถีมันก็ก็มึงอ้างว่ากระสุนมัน บังคับทิศทางไม่ได้กูก็บอกบังคับ <laughs> บังเอิญนักบิน เอฟ สิบหก เขาบังคับกระสุนไม่ได้ <laughs> มันกระสุน ใกล้จะหมดอายุมันไปของมันเองไม่บังเอิญมันไปลงใส่ในตึกคาสิโน ใช่ไหมเอาอย่างนี้บ้างหรือเปล่าเหมือนกับสมัยยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ว่าถ้าประเทศไทยไม่ ไม่อยู่ในกฎบัตรของศาลโลกเนี่ยในตอนนั้นนะนะ
ค่ะ
ข้าพเจ้ายืนยันว่าภายในห้านาทีจะไปปักธงไทย กลางกรุงพนมเปญ
อืม
มันต้องอย่างนั้น
แต่ในยุคนั้นก็คือเสีย เขาพระวิหาร
ก่อพระวิหารแต่ตอนนั้นเพราะเพราะตอนนั้นเรายังยังยังผูกติดอยู่กับข้อตกลงของศาลโลก เข้าใจไหมแต่ตอนนี้เราไม่ไม่ได้อยู่ในอาณัติสัญอะไรกับศาลโลกเราเราไม่คบหาสมาคมอยู่แล้วใช่ไหม
อืมอืม เออ เรายืนยันว่าเราไม่รับอำนาจศาลโลก
มาไม่รับเราไม่สนใจตอนเนี้ยมันก็สนใจอะไร พี่น้องครับ ฟังผมไม่ดีนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า ท่านบอกว่าประเทศไทยมีประชาธิปไตย ประเทศไทยจะต้องมีระบบเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ค่ะ
อย่างอื่นช่างหัวมันเคยได้ยินไหมครับช่างหัวมัน ก็คือโครงการช่างหัวมันที่เพชรบุรี
อืม ค่ะ
ชี้ท่านชี้เป็นปราชญ์เป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศชี้สั่งสอนให้ไม่เคย เอามานึกมาคิดมามาเก็บมาใส่หัวตรองให้มัน เอาไปดิถล่มมากไปเลยไม่งั้นอยู่อย่างนั้นมันไม่เจ็บไม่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 รู้สึกรู้สาหรอก พวกกุ้ยพวกถอยพวกสถุนเนี่ยอย่าไปคบหาพูดดีก็ไม่รู้เรื่องหรอก ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันเมายาบ้า
อืม
ไอ้พวกนี้มันติดการพนันมันติดออนไลน์มันหาทำทุกวิธีการทุกรูปแบบเพื่อจะหาเงินมันแทงบ่อนบัคคาร่า
<chuckles> อืม
มาแทงหวยใต้ดินใช่ไหมมาเล่นม้าเล่นหวยอะไรต่างๆโป
ค่ะ
มันฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อแม่ไอ้พวกเนี้ย
โอ
เข้าใจ้ไหม
อืม
พวกเมายาบ้าอะไรพวกปุ้ยพวกสถุนเนี่ย
เออ ใช่ ๆ
ไม่คุยดีกันไม่ได้ก็ผมบอกแล้วไม่ไปประชุมเสียเวลาคุยกับคณะทูตเลย
อืม
เอาไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศมึงนำทีมไปเลยสักห้าประเทศสิบประเทศเลยไปยืนนี่ไปดูตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควาย
อืม
ช่องบกช่องจอม
ค่ะ
ให้เขาไปยืนเห็นเนี่ยดูดิ
อืม ช่องอาน
เออช่องอ่านมงอ่านมาอะไรต่างๆเนี่ยดูนี่นี่มัน กั้นเป็นสแลนสีเขียวๆข้างหลังมันเป็นกองพลทหารเขมรทั้งนั้น
อืม
ผมบอกให้มากินห้าหกคนแต่ข้างหลังผ้าไอ้เลนไอ้สแลนน่ะ สีเขียวๆนั่นกองพลทหารเขมรอยู่ตรงนั้น
อืม นี่รบแบบกองโจรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่คงโจรมันต้องการจะรบเพื่อจะเอาลงไปศาลโลกเราอย่าไปสนใจศาลโลกนั้นยิงเอามันไปก่อนเราต้องเชื่อมั่นในแสนยานุภาพของทัพไทย
อืม
ไล่เขมรแม่งได้พวกกุ้ยพวกสถุนเนี่ย
อืม แล้วต้องทำงานสอดประสานกันด้วยนะคะ รบก็รบและอีกอันนึงก็ต้องประจานเขาด้วยนะ ในส่วนของการต่างประเทศนะคะ แต่เดี๋ยวมาคุยกันต่อไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อ่าพี่ป้านะอาทุกๆท่านนะคะ ถ้าอยากให้ดินดีพืชโตเร็วลูกออกดก แล้วก็รสชาติดีด้วย อย่าลืมปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะอืม
ครับเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดมากแล้วขอบคุณมากๆครับท่านที่เคารพครับที่ด้วยกรุณา
สนับสนุนอุดหนุน
สนับสนุนอุดหนุนกันนะนะ
ค่ะ
ตอนนี้สายไม่ค่อยว่างนะฮะนะท่านท่านอินกับเรื่องเขมรก็โทรศัพท์เข้ามาว่างๆแต่ว่าท่านโทรไม่ติดขยันขยันโทรหน่อยนะของดีจริงๆดีดีมากๆแล้วก็ผมยังใจดีเหมือนเดิม
อืมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับและซื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะแล้วก็ที่สำคัญค่าจัดส่งฟรีถึงบ้านบ้าน้
โอ ตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่โทรไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้านะครับ
อืมทีนี้มาคุยกันต่อนะคะ ที่แอนบอกว่าจะต้องทำคู่ขนานไป เพราะว่าเห็นล่าสุดนี่ไทยก็ประณามเขมรในสนธิเจนีวา กรณีโจมตีโรงพยาบาล สองจุดสิบ นาทีที่แล้วนะคะ
นั่นไงครับคือเราได้เห็นพฤ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
อืม
การกระทำที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ได้โทษใครบางครั้งคือไม่ได้โทษคือเชียร์ทหารแต่ผมโทษรัฐบาลโทษผู้นำนะคือที่เขาว่าหมานำราชสีห์คือราชสีห์ไปไม่ถูก
อืม อืม
<laughs> เลย
หรือเราโดนบีบอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คือได้เห็นว่าไอ้โดนบีบไม่ไม่ใครจะมาบีบอะเชื่อเรื่องเรื่องอธิปไตยเนี่ยดีทหารเขาแข็งแรงนะเนี่ยลึกๆแหละทหารบีบให้ไล่ทูตเขมรกลับประเทศ
อืม ซึ่ง
ลึกๆแหละทหารเนี่ยสั่งให้ทูตไทยกลับไปขู่ไอ้รัฐบาลไอ้รัฐบาลทั้งทั้งคนรักษาการทั้งคนไม่รักษาการ
อืม
ต้องหงอ
อืม
จริงๆมันมันมีอะไรลึกๆก่อนตรงนั้นเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดไม่อยากจะให้รบ <laughs> ไปแอบขอเปิดด่านที่อรัญประเทศอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
มันทุเรศ
อืม
มันทุเรศเพราะว่า เหตุที่มันเกิดขึ้นน่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในวันพรุ่งนี้ เหตุที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันมันมันมีเยอะกว่าตรงนี้อย่างที่เห็น
อ๋อ
นะ
อืม
เอาเป็นว่า ขอบคุณแสนยานุภาพของกองทัพที่เขาเห็นปัญหาอยู่ข้างๆหน้าหน้างานมันเป็นยังไงเลยสั่งให้ทูตไทยกลับทั้งๆที่ ผมว่าถึงเวลาที่ขอพระบรมราชานุญาตในการประกาศกฎอัยการศึก
อืม
นะฮะไปขอพระบรมราชานุญาตประกาศกฎอัยการศึกเลย
อืม
แล้วก็ให้มันเต็มที่ปูผมคิดว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้าถ้าถ้าไม่คิดถึงมนุษยธรรมเนี่ยนะวันเดียวเนี่ยหรือครึ่งวันนี่จบถล่มเขมรนะ
ค่ะ เออ อันนี้ข่าวเข้ามานะคะอ้างอิงจากข่าวสดเนี่ย
ครับ
บอกทหารกัมพูชายิงจรวดหลายลำเลยนะคะ กล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักชุมชนในอำเภอกาบเชิง มีคนบาดเจ็บเร่งอพยพผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้ว ทำไมเขาทำนิสัยแบบนี้ล่ะคะพี่หมู
ก็มันกุย ก็มัน
ยิงใส่โรงพยาบาล
ก็มันกุยมันถอยมันจะถุนน่ะ มันหาเรื่องอย่างเหมือนกาซาน่ะ
อืม อืม
เพราะนั้นอย่าไปคิดเรื่องประเทศเล็กประเทศใหญ่ นี่เราเราเราแค่นี้นะ ดูนี่รัสเซียมันถมถล่ม ยูเครนมายิ่งกว่ามหาอำนาจ <laughs> ตบเด็กข้างวัดอ่ะเข้าใจไหม
อืม
มวยอย่างบัวขาวเนี่ย
อืม
ไปชกกับเด็กประถมอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
แต่ แต่เขาก็มีอะไรมาหนุนหลังอยู่
ก็ก็แน่นอนแล้วอย่าลืมว่าแล้วไทยไม่มีอ่ะ ไทยคิดว่าไทยไม่มีพวกอ่ะ
อืม
หรือว่าคุณจะยอมเหมือนกับที่ที่ไอ้ทรัมป์ที่รัฐมนตรีของอเมริกาคุณไปยอมตามอเมริกาเหรอถ้าคุณจะเจรจาความกับประเทศที่สามหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ต้องขออนุญาตอเมริกาก่อนอย่างนั้นหรือในข้อตกลงที่คุณไปต่อรองภาษีทรัมป์อ่ะ
อืม
จะเอาอย่างนั้นเหรอทุย ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ยึดหลักประชาธิปไตย
อืม
ยึดหลักว่ามีอะไรเกิดขึ้นช่างหัวมันเชื่อเธอว่าในการส่งภาษีไป ติดยึดอยู่ว่าทำมัน เอาขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะให้เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะนะแต่ก็ขอว่าถ้ามึงไม่คุยอะไรกับประเทศที่สามเนี่ยนะ ต้องขออนุญาตกูก่อน พ่อมึงเด็ก แล้วจำผมว่าเนี่ย ถ้าเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงน่ะคุณดูดิ
ค่ะ
ประเทศไทยได้ได้ได้คำเขาเรียกอะไร เอ่อ
ได้ดุลการค้าเหรอคะ?
ได้ดุลการค้าเหนือกว่าอเมริกาถูกต้องแต่ว่าเงินเข้าประเทศไทยกี่บาทเพราะหนึ่ง ถามจริงๆประเทศไทยผลิตผลิตรถยนต์ได้เลย สร้างเองได้เลย นั่นมันของเกาหลีนั่นมันของญี่ปุ่น
ยัง อืม แล้วก็จีน
และก็จีนและก็ของไอ้กันด้วย
อืมใช่
ที่มันผลิตมันมาสแตมตราประเทศไทย และส่งออกไปขายอเมริกา
อืม
ของเรา หมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> ที่ไปส่ง <laughs> ปุ๋ยเขาเรียกอะไร ลำไย
อืม
ข้าวโพดแห้ง ข้าว หอมมะลิมันจะได้ภาษี เหนือดุลมันสักกี่ตังบาทมันนะน้องแอน
อืม
ไอ้จริงต่างๆที่เขามาสแตมตราประเทศไทยเนี่ย เพื่อลดหย่อนภาษีขายในนามประเทศไทย ประเทศไทยได้สักกี่บาทถามดิแล้วไปสนใจมาทำแมวอะไรเราอยู่ในภาวะที่เหมือนกับล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าบอกยึดถือเศรษฐกิจพอเพียงช่างหัวมัน
อืม
อย่างอื่นช่างหัวมันขอให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยแข็งแรง
ค่ะ
เอาบางคนโอ้โหหาตลาดอื่นยากแน่นอนยากแต่ว่าใครมา ข่มเหงคุณได้ถ้าคุณมั่นคงอย่าไป อ้องแงงอ้องแงงเสียก็เพราะมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังเลยวันพรุ่งนี้เพราะว่า
เออเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นะคะ
ก็ก็ไม่ใคร ถูกต้อง
อืม
ไอ้อย่างเงี้ย กองแกงกองแกงพ่อมึงดิ
อืม
นี่ทหารเขาเขายืนหยัดเนี่ย เชื่อถล่มตุ้มตำตุ้มตำเนี่ย
อืม
ชิบหายนะงั้นนะพวกพวกไอ้พวกกุ้ยพวก ไอ้พวกแวนพวกสกอย <laughs> ที่ ไอ้บัวหวี
พวกวัยรุ่นทรงเอ
ทรงอะไรดีปัด หวีผมเป๋อะ
อาปาด ปาดข้าง ปาดข้างทรงอีโม
เออ
เด็กอีโม
เชื่อเถอะไอ้อย่างเงี้ย คุณอ่อนแอเอง
อืม
คุณแม่อ่อนอ่อนไหว ของนี่ดีนะผมบอกผมชมเชยแขนยานุภาพของทัพไทยเนี่ยไล่เขมรนะไล่เที่ยวนี้ต้องเอาจริงๆจังๆแล้วยกเลิก เอ็ม โอ ยู
อืม ก็
อะไรนะ
เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ สี่สี่ใช่ไหมคะ
เออต้องยกเลิก
อืม
มีอะไรมึงไม่ยกธงขาวกูไม่เจรจากับมึง <laughs> ไม่งั้นมันมาขู่มาเยี่ยวใส่หน้าบ้านทุกวี่ทุกวันไอ้พวกทอยพวกกระสุนไอ้พวก มันมันไม่ได้น้องแอนเข้าใจพี่ไหม
ค่ะ
มันไม่ได้ เหมือนยกตัวอย่างไม่สนใจอะไรมันอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ไม่อดตายหรอกใครไม่มาช่วยเหลือไม่อดตายแล้วแล้วประเทศไทยไม่มีมิตรเลยเหรอ
มีเยอะนะ
ไม่มีพวกเลย
มีนะคะ
ใช่ไหมนี่เราในในอาเซียนเนี่ยเราเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
ในเรื่องยุทธในเรื่องแสนยานุภาพ
อืม
ในเรื่องทรัพยากรเนี่ย ในเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยคนไทยไม่อดอยากหรอกเพราะว่าเออกลัวเลยกลัวภาษีทำสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
พ่อมึงดิ มันได้โทษนะพูดกันแบบ ไม่ใช่โฆษณามันได้กับบริษัทรถยนต์ฮุนไดนุ่น
อ
มันืได้กับบริษัทรถยนต์
ม
จี เอ็ม นุ่น
อืม
มันได้บริษัทรถยนต์อีซูซุฮอนด้ามาสด้านุ่น
อืม
ที่มันมามามาประกอบกิจการเมืองไทยแล้วมันส่งรถพวกนี้รู้รู้เงินเงินได้ประเทศไทยอ่ะถามจริง นั่นคนไทยผลิตเหรอ ผลิตอย่าว่าแต่ผลิตรถยนต์เลยน้องแอน ประกอบเอาส่วนผสมเหล็กที่เขาเรียกว่าตัวถังรถน่ะ รถที่มันเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่เป็นตัวถังเหล็กแล้วนะไม่ใช่สังกะสีแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฟฟ้าเพดานเป็นกล่องบลีดกล่องแฟบเลยนะ ประเทศไทยยังผลิตสร้างคอน control รถยังไม่ได้เลย นั่นเหลือภาษีไทยไม่ใช่มันเข้าญี่ปุ่นมันเข้าเกาหลีมันเข้าอเมริกามันเข้าเยอรมัน ไม่ไม่ใช่รถฟอร์ดรถเฟียสรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มันประกอบอยู่ในเมืองไทยเนี่ย มันมาจ้างค่าแรงถูกๆแล้วมันก็ส่งขายไปแล้ว ห้าแสน ล้านรถ ฟอร์มูล่าวันอะไรเนี่ย ไทยได้ภาษีเหรอ
อืม
ไทยได้ดุลเหรอ
อืม
ไทยก็ส่งข้าวโพด ไทยก็ส่งปลาเค็มปลาแห้งปลาแจ่วปลาล่า
อืม
ได้ได้ภาษีเหรอ
อืม
ทุย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของภาษีทรัมป์ก็อย่างที่พี่หมูบอกนะ แต่ว่าเรื่องของแสนยานุภาพเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูกันเพราะว่าล่าสุดนะคะทางไทยคู่ฟ้าเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญก็แนะให้คนไทยนี้ออกจากกัมพูชาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างปลอดภัยนะคะก็มีการให้เบอร์กันมาด้วยนะแปลว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะ
อืม
ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง
กลับกลับไปเถอะมึงนะพี่น้องไทยที่อยู่พำนักอยู่ในเขมรนะกลับมาก่อนเถอะ
อืม
เหตุการณ์มันสงบได้กลับมาเมืองไทยเลยไม่อดอยากแล้วไม่โดนหลอกเหมือนกับ <laughs> เหมือนคุณเซนบอกให้คนเขมรกลับประเทศมีงานทำงานทำมาเมืองไทยเลย ข้าวข้าว <coughs> ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์มีกินนะไม่อด
ใช่ และแถมมีปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนด้วยนะคะ มาได้เลยนะคะ และอย่าลืมเรามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม่พอ ส่งฟรีอีกต่างหาก
ถึงหน้าบ้าน
นะ
ติดต่อกันมานะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าขอบคุณที่กรุณาครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ศรีละมุนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ